สวัสดีค่ะป้อมซ่า พาลุยค่ะพี่น้องมื้อนี้ป้อมซ่าสิมาแต่งกิ่งต้นไม้อีกรูปแบบหนึ่งให้พี่น้องได้รับชมกันเนี่ย ต้นไม้ต้นนี้นี่เขาสิแต่งทรงพุ่มได้สวยเพราะว่า ใบเขาสิถี่แล้วก็ใบเล็กการที่เขาสิแตกพุ่มออกมานี่มันเฮ็ดให้ดูทรงพุ่มเขานี่แน่นแต่ว่าป้อมซ่าสิมาดัดแปลงย้อนหยังว่าติมื้อนี้ทรงพุ่มเขาเริ่มสิใหญ่แล้วก็ มันติดกับผนัง โรงรถของป้อมซ่าแล้วก็ข้างล่างเขามันสิดันไปทางผนังบัดนี้ป้อมซ่าก็เลยสิ มาแต่งกิ่งเขาใหม่แล้วก็ตัดส่วนที่แบบว่า กิ่งเขามันเบียดเข้าไปออกแต่ว่าป้อมซ่าสิลองเฮ็ดทรงใหม่ให้พี่น้องได้รับชมพร้อมๆกันเลยว่ามันสิได้ทรงแบบใดป้อมซ่า สิลองแต่งกิ่งแบบให้มันเป็น กิ่งพุ่มแต่ละ พุ่ม เป็นกิ่งที่เป็นพุ่มแต่ละกิ่ง แต่ว่าบ่รู้ว่าป้อมซ่าสิแต่งออกมาได้แบบใดพี่น้องต้องมารับชมพร้อมๆกันสังเกตเบิ่งต้นนี้แล้วก็ต้นข้างหลังป้อมซ่าที่ป้อมซ่าตัดออกเมื่อวานนี้ ก็นี่แหละเพราะว่าลักษณะใบเขาบ่คือกัน พอลักษณะใบบ่คือกันปุ๊บการแต่งกิ่งมันสิออกมาแบบบ่คือกันอันนี้เดี๋ยวเขาก็สิแตกพุ่มได้แบบว่า ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตามที่ป้อมซ่าตัดรูปทรงแบนเป็นต้นไม้ชนิดเดียวกันแต่ว่าอันนี้เพิ่งตัดออกใหม่เพราะว่า ก็ลักษณะเดียวกันแบบนี้แหละเมื่อวานที่ป้อมซ่าตัดออกไปเพราะว่าข้างล่างมันดูทึบจนเกินไปแล้วแสงแดดส่องบ่ถึงข้างในของต้นไม้เขาสิแบบว่าเหมือนใบเขาสิตายลงไปเดี๋ยวป้อมซ่าก็สิ ตัดตัวนี้ออกคือกันแล้วก็ เฮ็ดข้างล่างนี้ใหม่หมดแล้วก็พยายามปลูกใหม่เพราะว่าแสงแดดเขาถึงเขาบ่เพียงพอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้นไม้พอมันใหญ่ขึ้นความแน่นหนามันก็สิหลายขึ้นพี่น้องนี่ล่ะเขาถึงแบบว่าตัดแต่งกิ่งเพื่อให้แบบว่ามันได้รูปทรงหนึ่งแล้วก็ให้แสงแดดส่องถึง ต้นไม้อย่างอื่นของเราพร้อมเพราะว่ายิ่งโตมันยิ่งทึบพอทึบเสร็จปุ๊บไปบัง ต้นไม้ที่มันต้องการแสงมันก็สิเฮ็ดให้แบบว่า งามต่อเขาแต่ว่าอย่างอื่นบ่งามนำนี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวป้อมซ่านี่ล่ะ สิมาแต่งให้เบิ่งพี่น้องก็จะได้รับชมพร้อมๆกันต้นไม้ต้นนี้มีหลายกิ่ง เพราะว่าตอนแรกที่ป้อมซ่าบ่ตัดออกเพราะว่าเขายังต้นเล็กอยู่แล้วก็เราอยากได้พุ่มของเขาเราก็ต้องเลี้ยงกิ่งเขาไว้ก่อนเพราะว่าตอนซื้อมามันเป็นแบบนี้มันบ่แม่นกิ่งลำต้นลำเดียว นี่ล่ะพอเขาเริ่มใหญ่เราตัดแต่งทรงเขาได้แล้วเราก็สิมา เลาะเขาออกค่อยเล่มไปเรื่อยเดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมๆกันเด้อจ้ะพี่น้องป้อมซ่าไปหาถุงมือก่อน อุปกรณ์นี่แหละจ้ะพี่น้อง อุปกรณ์ก็นี่ล่ะกรรไกรแต่งกิ่งแล้วก็เลื่อย ที่เฮาสิ ถ้าเฮาใส่กรรไกรตัวนี้ตัดบ่ได้เฮาก็ต้องใส่เลื่อยตัดเอา อันนี้ก็เป็นกรรไกรไว้แต่งทรงพุ่มเขาที่หลัง อันแรกป้อมซ่าสิตัดทรงเขาออกก่อน ให้มันดูว่าให้มันรู้ว่าเฮาสิเอาทรงแบบใดเฮาก็สิค่อยเล็มออกเรื่อยๆออก ข้างในนี่ออกเลยเพราะว่า มันบ่โดนแดดพี่น้อง จังมารับชมพร้อมๆกันว่ามันสิออกมาทรงใด การแต่งกิ่งพุ่มไม้นี่ก็เป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งนะพี่น้อง เพราะว่าเราต้องออกแบบว่า สังเกตเบิ่งนี่ถ้าเกิดมันอยู่ข้างในแล้วมันสิเป็น มันบ่โดนแสงแดดมันก็สิตายไปจังซี่ล่ะ เพราะงั้นเราต้องแต่งออก เนี่ย ส่วนที่เขาโดนแดดก็คือเขียว แล้วส่วนที่บ่โดนแดดพี่น้องสังเกตเบิ่งนี่ล่ะ เนี่ยพี่น้อง เนี่ย ดูข้างใน มันบ่โดนแดด เบิ่งว่าป้อมซ่าสิเฮ็ดทรงใดทรงแบบใดพี่น้อง ป้อมซ่าสิเลี้ยงอันนี้ให้เขาสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วอันนี้สิเฮ็ดให้เขาแบบว่าเตี้ย กิ่งเตี้ย แล้วก็อันนี้คือกัน ตัดให้เขา เตี้ยลงแล้วให้ช่วงนี้เขาโดนแดด เดี๋ยวเบิ่งมันสิเป็นแบบใดพี่น้อง นี่ป้อมซ่าก็ได้ฐานอันนี้แล้ว แล้วส่วน ฝั่งทางนี้เขาก็สิได้โดนแดดต่อไป เขาก็สิ ใบเขาก็สิเดี๋ยวเขาก็สิ จัดสรรของเขาเองถ้าเขาโดนแดดแล้ว อันนี้เขาก็ตัดออกมาแล้วเขาก็ แต่งมาทีนี้ อันนี้ป้อมซ่าก็สิเล่มข้างล่างออก กิ่งข้างล่างออกให้เป็นเนื้อกิ่งข้างบน เราให้เขาได้พอแสงแดด อันนี้ป้อมซ่าก็สิตัดสั้นให้กัน เนื้อไว้ ให้มันเลื่อมล้ำกัน คือเฮาสิบังคับมันบ่ได้นอกจากว่าสิเอาลวดมา ม้วนเพื่อเหมือนคล้ายๆบอนไซเพื่อนี่แต่ว่านี่ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติแต่ว่าเฮาจัดสรรแต่งให้เขาป้อมซ่าก็สิเอาพุ่มนี่สูงแน่ แล้วก็ไล่ลงมาแล้วก็อันนี้ต่ำลงมา เนี่ยเดี๋ยวต่อไปเขาก็สิเป็นพุ่มพี่น้องบ่ต้องห่วง พี่น้องจะสังเกตเบื้องอันนี้เมื่อเขาเริ่มแตกกิ่งแตกตอนแรกอาจสิยังไม่ได้เป็นทรงสิใช้เวลาในการแตกกิ่งเขาก็สิแตกออกมาแบบนี้ ยื่นไปทางนั้นอันนี้ก็สิออก ข้างไปทางนี้ อันนี้ก็สิ แตกออกมาทางฝั่งนี้ มันก็สิเป็นเหมือน3ระดับ1 2 3แล้วก็อันนี้เขาก็ปล่อยให้เขาสูงขึ้นเรื่อยๆแต่งออกนิดหน่อยแล้วก็อันนี้ก็ยังคงความ ต่ำไประดับนี้อยู่ เพราะว่าเดี๋ยวต้นไม้เดี๋ยวเขาสิแตกออกนะมัน กิ่งข้างๆนี่จ้ะพี่น้องบ่ต้องห่วง เฮาก็ดูแลเขาแหน่จักหน่อยก็ ใส่ปุ๋ยใส่หยัง น้ำให้เขาถึง แดดเนี่ยสำคัญเลยพี่น้องสังเกตเบิ่งแดดบ่ถึงเขา เขาก็สิเป็นแบบนี้แดดส่องบ่ถึงเพราะว่าทรงพุ่มเขาใบของเขามันสิเป็นใบ อันเนี้ยมันสิเป็นใบที่แน่น พอแน่นเสร็จปุ๊บ อันใดที่มันโดนแสงแดดเขาก็สิเขียวแต่ฝั่งที่บ่โดนมันสิเป็นแบบนี้ ก็เหมือนสีเขียวแต่ข้างนอกข้างในก็ ไหม้ตายไปแล้ว เพราะเขาบ่ได้แสงแดด เนี่ยจ้ะพี่น้องถ้าป้อมซ่าตัดแบบนี้ก็ นี่แหละมันสิเป็นโกนๆจังผู้ใดที่ตัดแบบคือป้อมซ่านี่บ่ต้องตกใจเดี๋ยวต้นไม้มันใหญ่เรื่อยๆถ้ามันบ่ตายนะ มันก็สิเป็นพุ่มของเขาแต่มันใช้เวลาแต่ถ้าเราอยากได้ทรง เราก็ต้องยอมเฮ็ดแบบนี้เพื่อที่แบบว่าสิเลี้ยงเขาให้ได้ทรง เนาะเพราะว่าป้อมซ่าน่ะรอให้เขาเป็นพุ่มตอนที่นั่นเขายังน้อยๆอยู่ป้อมซ่าก็ตัดเป็นพุ่มเป็นพุ่มไว้ก่อนเพราะว่า เขายังบ่ได้รู้กิ่งของเขามันสิไปทางไหนเนาะป้อมซ่าเฮ็ดแบบนี้หรือว่าผู้ใดสิเฮ็ดตั้งแต่ตอนน้อยๆก็ได้แต่ก็ ต้องคอยเล็มเขาเรื่อยๆเนาะกว่าเขาสิใหญ่ อันนี้มันก็ใหญ่พอประมาณแล้วแล้วก็ถ้าเกิดบ่เฮ็ดแบบนี้ มันสิ ทึบข้างล่างป้อมซ่าปลูกหยังมันก็สิบ่ค่อยงาม มันก็สิไปบัง ต้นไม้ดอก เนี่ยเดี๋ยวป้อมซ่าก็สิรื้อพวกนี้ออก มันก็สิข้างล่างก็สิโปร่งโดนแสงแดด เนี่ยจ้ามื้อนี้ป้อมซ่ากันนี่นะมาแนะนำการตัดแบบสไตล์ของป้อมซ่าเนาะ เนี่ยก็สิได้มาเป็นทรงเป็นรูปเป็นร่างเหมือน แบบจังซี่ป้อมซ่าก็เฮ็ดแบบนี้แบบโกรนมาก่อน ดูแล น้ำ แน่ปุ๋ยแน่ก็เดี๋ยวเขาก็สิใหญ่ก็สิงาม แล้วเดี๋ยวป้อมซ่าก็สิคลีนตรงนี้แล้วก็ปลูกอย่างอื่นแทน เนี่ยจ้าพี่น้องป้อมซ่าก็มีคลิปดีๆมาฝากให้พี่น้องได้รับชมเพราะว่าต้นไม้ของป้อมซ่าแต่ละชนิดกันบ่คือกันแล้วก็เวลาการแต่งกิ่งมันสิขึ้นอยู่กับไอเดียของเฮาว่าเฮาสิเอาไอเดียแบบใด อยากได้ทรงแบบใดเฮานี่ล่ะเฮาก็ออกแบบเอา สิให้เขาเหลือแค่กิ่งเดียวเหมือน ต้นนั้นก็ได้ป้อมซ่าก็มันมีสองกิ่งต้นนั้นป้อมซ่าก็จัดการเมื่อวานก็เอา กิ่งให้เหลือเขาเหลือเป็นแค่กิ่งเดียวเฮาสิได้เห็น ลำต้นเขาได้อย่างชัดเจนนี่ล่ะป้อมซ่ามักสไตล์แบบนี้ มักออกแบบว่า บอนไซแน่เส้นแน่ที่มีแบบว่า รูปลักษณะของต้นไม้อย่างชัดเจน ถ้าพอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องเดี๋ยวป้อมซ่าก็สิพาไปเบิ่ง อีกชนิดอีกแบบนึง คือกันเดี๋ยวสิตัดให้เบิ่งว่าเป็นแบบใดหรือว่าบางอย่างที่ป้อมซ่าตัดไว้เป็นทรงแล้วเดี๋ยวพี่น้องก็สิได้รับชมกันคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้จ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้อมซ่าเด้อจ้าเราพอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้า สังเกตเบื้องต้นนี้จะพี่น้องที่ป้อมซ่า แต่งกิ่งให้พี่น้องได้รับชมมาช่วงแรกๆเบื้องเขาเริ่มเป็นทรงเป็นกิ่งเหมือนกันเขาเริ่มแตก แขนงออกมามันก็สิเป็นทรงแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องตอนแรกเนี่ยดูโกลน เราบ่ต้องห่วง ตอน นั้นป้อมซ่าตัดเดือนใดบ่กี่เดือน นี่เขาเริ่มถอด ยอดถอดหยังออกมา เราทรงกิ่งก้านของเขาก็เห็นอย่างได้ชัด เห็นได้อย่างชัดเจนเพิ่มขึ้น นี่ เราแดดก็สามารถส่องถึกลำต้นเขาก็เฮ็ดให้ใบดูแบบ สวยงาม เดี๋ยวต้นนั้นป้อมซ่าก็ สิเป็นคือกันแล้วก็อีกต้นนั้นคือกัน นี่ป้อมซ่าก็เอา ต้นไม้ออกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็สิไปหาต้นไม้ใหม่มาปลูก แล้วก็เบิ่งอันนี้เมื่อวานนี่ป้อมซ่าตัดออก มันมีสองลำป้อมซ่าก็ออกลำหนึ่ง เราให้เขาเหลือ ไว้แค่ ลำเดียวแล้วก็แต่งทรงแบบนี้ แล้วก็ ต้นนั้นที่ ป้อมซ่า แต่งให้เบิ่งเห็นบ่ พอมันได้ทรงแล้วมันก็ง่ายในการ ตกแต่ง อันนั้นทรงเขามาแล้วมันก็ง่าย แล้วก็ นี่อันนี้ก็สิคือกัน เห็นทรงเขามาแล้วมันก็สิง่าย นี่ แล้วที่นี่ ต้นนี่พี่น้อง ป้อมซ่าก็แต่งกิ่งคือกันเดี๋ยวก็สิมาแต่งให้เบิ่งอันนี้ก็สิเป็นต้นไม้อีกลักษณะหนึ่ง ถ้าบ่แต่งเขาสิออกแบบนี้ ลักษณะใบเขาเบิ่ง เจ็บต้นไม้เนี่ยเจ็บ ต้อง ถ้าผู้ใดไปโดนนี่ก็เจ็บป้อมซ่านี่ต้องใส่เสื้อแขนยาวแพ้พร้อม คันถ้าโดนแล้วก็คัน เนี่ยจ้ะ แล้วค่อยมาเบิ่งกัน ว่าป้อมซ่าสิเอาแบบ วิธีการตัดแบบใดให้เบิ่งเนาะ พ้อกันจ้า คลิปหน้าเดี๋ยวป้อมซ่ามาตัดให้เบิ่งใหม่ ขอบคุณหลายจ้า